ญาณที่ 6 ในญาณ 73 ได้แก่อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ คือปัญญากำหนดรู้นามรูปที่เกิดดับซึ่งเป็นไปอยู่ในปัจจุบัน ปัญญารู้แจ้งในการเกิดและการดับของนามรูปในขณะนี้เดี๋ยวนี้คือในขณะที่เป็นปัจจุบัน คือเห็นทั้งการเกิดขึ้นและดับไปของนามรูป ในขณะที่นามรูปนั้นยังปรากฏอยู่ ความรู้ความเห็นอย่างแจ่มแจ้งที่เกิดขึ้นนี้ ในการประจักษ์แจ้งนามรูปด้วยความเป็นสามัญลักษณะ คือความเป็นอนัตตา เนื่องจากเกิดดับแล้ว และแปรเปลี่ยนไปแล้ว เป็นปัญญาที่ประจักษ์ชัดแน่นอน มีความรู้ความเห็นอย่างแจ่มแจ้ง ว่านามรูปทั้งปวงย่อมเป็นเช่นนั้น คือว่างเปล่า มีความเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว เนื่องจากเกิดและดับแล้ว คือถูกบีบคั้นเบียดเบียนด้วยการเกิดและการดับทุกๆขณะที่เกิดขึ้น ไม่มีนามรูปใดๆ เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะเหลืออยู่ เพราะเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้ว การเห็นไตรลักษณะอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน เป็นการเห็นที่ตัดการเกิดดับสืบต่อของนามรูป ให้เห็นความเป็นอนัตตาอย่างชัดเจน ในขณะที่การเห็นเกิดขึ้นนั้น ก็เห็นการเกิดและการดับในขณะนั้น ว่างเปล่าในขณะที่เห็นเกิดและดับ และทุกๆขณะ ในขณะจิตเกิดขึ้นและดับไป ขณะที่เห็นเกิดขึ้นและดับไป ก็ดับไปในขณะนั้น ว่างเปล่าในขณะนั้น แปรเปลี่ยนไปในขณะนั้นนั่นเอง การเกิดดับนั้น ความว่างเปล่าจากการเกิดดับนั้น ความแปรเปลี่ยนไปจากเดิมจากการเกิดดับนั้น ไม่คงอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงการเกิดและการดับของนามรูปที่เกิดใหม่อีก ทั้งการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะและดับไป ก็ว่างเปล่า ว่างเปล่าและก็ว่างเปล่า เนื่องจากเกิดแล้วดับนั้น แปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนั้น เป็นการตัดขาดจากกันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งต่างจากสมัสนญาณ คือปัญญากำหนดรู้การดับของนามรูป คือรู้การเกิดดับของนามรูปได้ ก็ต่อเมื่อนามรูปใหม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นอดีตไปแล้ว ความรู้ความเข้าใจในการเกิดดับของนามรูป ซึ่งกำลังเป็นไปอยู่ในปัจจุบันนี้ ที่เรียกว่าอุทยัพพยานุปัสสนาญาณ ก็มีอุปการะเกื้อหนุนมาจากนามรูปปริเฉทญาณ คือปัญญากำหนดรู้การแยกขาดจากกันของนามรูป หรือการรู้จักนามรู้จักรูป ในขณะที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นนั้นว่าไม่ได้เป็นอันเดียวกัน และไม่ได้เป็นแท่งเป็นก้อนอันเดียวกัน นามก็เป็นนาม คือจิตเจตสิกก็เป็นจิตและเจตสิก รูปก็เป็นรูป รูปไม่มีทางที่จะเป็นเจตสิกได้ เจตสิกก็ไม่มีทางที่จะเป็นรูปได้ จิตก็ไม่มีทางที่จะเป็นเจตสิกได้ จิตและเจตสิกไม่มีทางที่จะเป็นอันเดียวกันได้ คือจิตเจตสิกและรูปนั้นแยกขาดจากกันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่ได้เป็นอันเดียวกันแน่นอน จิตและเจตสิกนั้น จิตก็เป็นจิต ไม่ได้เป็นเราอย่างแน่นอน เจตสิกก็เป็นเจตสิก ไม่ใช่เราอย่างแน่นอน รูปก็เป็นรูป ไม่ใช่เราอย่างแน่นอน ไม่ได้เป็นของของเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างแน่นอน แม้ชื่อของจิตและเจตสิกรูปก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นเพียงชื่อของธรรมะเท่านั้น แต่โดยสภาวะธรรมแล้ว เป็นสภาวะที่รู้และไม่รู้ เมื่อเกิดขึ้นทำกิจของตนแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ไม่คงที่อย่างเก่า เมื่อเกิดแล้วดับแล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้วย่อมเป็นอนัตตาคือไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลใดๆ เป็นสภาวะที่เป็นธรรมะ หรือสภาวะที่เรียกว่าเป็นความจริงเช่นนี้ ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นที่รู้จักนามและรูปตามความเป็นจริง อุปการะเกื้อหนุนให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเหตุและปัจจัยที่ทำให้นามรูปนั้นเกิดขึ้น เพราะนามรูปใดๆก็ตาม จะปราศจากเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นนั้นเป็นไม่มี นามรูปนั้นย่อมมีเหตุย่อมมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากการดลบันดาลของผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ หรือไม่ได้เกิดขึ้นจากการดลบันดาลของเทวดาใดๆ หรือไม่ได้เกิดขึ้นจากอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆ เหตุของการเกิดขึ้นของนามรูปนั้นก็มาจาก อวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรม ในส่วนของรูปนั้น ก็มีเหตุเพิ่มเติมอีกก็คือ เกิดขึ้นจากจิตอุตุและอาหาร ในส่วนของจิตและเจตสิก ก็เกิดขึ้นจาก อวิชชาตัณหาอุปาทานกรรม และนามรูป นามรูปที่เป็นอดีตก็ตาม ที่เป็นปัจจุบันก็ตาม ที่เป็นอนาคตก็ตาม ก็เกิดจากเหตุและปัจจัยตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ เมื่อประจักษ์แจ้งในเหตุและปัจจัยตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ก็สิ้นความสงสัย ทั้งที่เป็นอดีตทั้งที่เป็นปัจจุบันและทั้งที่เป็นอนาคต เป็นการดับความสงสัยได้ทั้งสามการ ท่านเรียกว่า ปัจจยปริคหญาณ คือปัญญากำหนดรู้ปัจจัยที่อุปการะเกื้อหนุนทำให้นามรูปเกิดขึ้น หรือจะเรียกว่าปัญญารู้การเกิดขึ้นของนามรูปของทุกๆนามรูปที่เกิดขึ้น ปัญญากำหนดรู้การแยกขาดจากกันของนามรูปทำให้รู้จักนามรูปตามความเป็นจริงก็ดี ปัญญากำหนดรู้เหตุและปัจจัยที่ทำให้นามรูปเกิดขึ้นก็ดี ก็มีอุปการะเกื้อหนุนทำให้เกิดปัญญาคือความเข้าใจในการดับของนามรูป คือทุกๆนามรูปเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะคงที่อยู่อย่างเก่าเป็นไม่มี จะไม่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมเป็นไม่มี จากยังคงเป็นอัตตาตัวตนหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่อย่างนั้นตลอดไปเป็นไม่มี เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ดับไปแล้วก็ไม่คงที่อย่างเก่า เมื่อเกิดดับแล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้วย่อมเป็นอนัตตา คือว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน ที่เรียกว่าเป็นสามัญลักษณะ เป็นลักษณะทั่วๆไปของนามรูปที่เกิดขึ้นต้องดับไปเช่นนี้ ย่อมว่างเปล่าเช่นนี้ เนื่องจากแปรเปลี่ยนไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วเพราะเกิดแล้วดับแล้ว การพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ในลักษณะเช่นนี้ เป็นการเห็นไตรลักษณ์อย่างหยาบๆยังไม่สามารถตัดสันตติคือความรวดเร็วของการเกิดดับของนามรูปได้ ความรวดเร็วของการเกิดดับของนามรูปนี้ ซึ่งเป็นไปในขณะนี้ในแต่ละทาง ทั้งที่เกิดแล้วดับแล้ว ทั้งที่ว่างเปล่าไม่มีนามรูปที่ดับไปแล้วนั้นเหลืออยู่แล้ว การเห็นที่เกิดขึ้นและดับไปแล้ว ก็ไม่เหลืออยู่จนถึงปัจจุบันขณะ การได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เช่นเดียวกัน เมื่อเกิดขึ้นและดับไปย่อมว่างเปล่า ย่อมเป็นอนัตตา เนื่องจากหมดไปหายไปสิ้นไปแปรเปลี่ยนไป เพราะเกิดและดับนั้น แต่ความรวดเร็วของการเกิดดับนั้น ทำให้เข้าใจผิดว่า ทั้งการเห็นการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดนั้น เกิดติดต่อสัมพันธ์กัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สามารถที่จะรู้อารมณ์ทางเดียวกันได้หลายๆอารมณ์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ดับ สำหรับการประจักษ์แจ้งในการเกิดดับของนามรูปที่ดับไปแล้วที่เรียกว่าสมัสนญาณนั้น ก็เห็นการเกิดดับของนามรูปด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา แต่ยังไม่ชัดเจนในขณะที่เป็นปัจจุบัน คือในขณะที่นามรูปเกิดดับนั้น จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อนามรูปใหม่เกิดขึ้น คือนามรูปเกิดขึ้นในปัจจุบัน จึงรู้การเกิดดับของนามรูปที่เพิ่งเกิดดับได้ เมื่อปัญญาประจักษ์แจ้งในการเกิดดับของนามรูปด้วยความเป็นของไม่เที่ยง ด้วยความเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา คือเกิดดับแล้วแปรเปลี่ยนไปและว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน พิจารณานามรูปที่เป็นเช่นนั้นบ่อยๆเนืองๆ มีความเข้าใจเกิดขึ้นตามลำดับ จนเห็นการเกิดดับอย่างชัดเจนในปัจจุบันได้ อุทยัพพยญาณคือปัญญาเห็นการเกิดดับของนามรูป ก็เกิดขึ้นและชัดเจนได้ตามลำดับ จนสามารถกำหนดการเกิดดับของนามรูปได้ในขณะปัจจุบัน คือเห็นได้ในขณะที่กำลังกำหนดอยู่นั้น เป็นการเห็นอย่างตัดขาดจากสันตติ คือการเกิดสืบต่อกัน ไม่ใช่เห็นการเกิดดับของนามรูปเช่นเดียวกันกับสมัสนญาณ การเห็นการเกิดดับของนามรูปในอุทยัพพยญาณนี้ เป็นการเห็นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอนและเด็ดขาด ซึ่งเป็นการเห็นการเกิดดับของนามรูปในขณะปัจจุบัน อุทยัพพยญาณคือปัญญากำหนดรู้นามรูปที่เกิดดับได้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจนนี้ เป็นที่รวมลงของญาณทั้งสามในเบื้องต้น ทั้งปัญญากำหนดรู้นามรูปที่แยกขาดจากกัน ที่เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณก็ดี และปัญญากำหนดรู้นามรูปเกิดจากเหตุและปัจจัย ที่เรียกว่าปัจจยปริคหญาณก็ดี และปัญญากำหนดรู้การดับของนามรูปในสมัสนญาณก็ดี ญาณทั้งสามในเบื้องต้นนั้น รวมลงเป็นหนึ่งเดียวในอุทยัพพยญาณ คือประจักษ์แจ้งในการเกิดและการดับของนามรูป ด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา การเห็นไตรลักษณ์ของนามรูปในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ก็ได้ชื่อว่าเห็นไตรลักษณ์ทั้งสามเช่นเดียวกัน เช่น ปัญญาประจักษ์แจ้งในนามรูปว่าเป็นของไม่เที่ยง คือเกิดและดับ ก็ได้ชื่อว่าประจักษ์แจ้งในความเป็นทุกข์และความเป็นอนัตตาด้วย เพราะทุกข์คือสภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องแปรเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากเกิดและดับแล้ว ไม่สามารถที่จะคงที่อยู่อย่างเก่า และเป็นอนัตตาด้วยคือไม่ใช่ตัวตน เนื่องจากเกิดแล้วดับแล้วคือเป็นอนิจจังนั่นเอง เมื่อเป็นอนิจจังคือเกิดแล้วและดับแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเราเข้าสัตว์บุคคลตัวตน ปัญญาเห็นการเกิดดับของนามรูปอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งในอุทยัพพยญาณนี้ เป็นวิปัสสนาญาณคือการรู้เห็นอย่างแจ่มแจ้งที่มีกำลัง เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้วิปัสสนาญาณต่อไปเกิดขึ้นตามลำดับจนถึงมรรคญาณและผลญาณ สำหรับข้อความที่ท่านแสดงไว้ในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
อรรถกถา อุทยัพพยานุปัสสนาญานุเทศ ว่าด้วย อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ ข้อว่า ปัญญาในการพิจารณาเห็นความแปรปรวนแห่งธรรมส่วนปัจจุบัน ความว่า ปัญญาในการเห็นความแปรไป คือความดับไปแห่งธรรม คือเบญจขันธ์ในภายในที่เป็นปัจจุบันด้วยอำนาจสันตติ เพราะจิตแม้กำหนดความเกิดขึ้นว่า ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นเกิดขึ้นแล้ว ก็ย่อมแตกดับไป ย่อมตั้งอยู่ในความแตกดับไปเหมือนกัน ฉะนั้น พึงทราบว่า การเกิดขึ้นแม้ไม่ได้กล่าวไว้แล้ว ก็เป็นอันกล่าวไว้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง ความเกิดขึ้นย่อมเป็นอันกล่าวแล้วนั่นแหละ เพราะมีการเห็นความเกิดขึ้น ด้วยการเห็นปัจจุบันธรรมทั้งหลาย จริงอยู่ เว้นความเกิดขึ้นเสีย ความเกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลายก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้น แม้เมื่อไม่กล่าวว่า ปัญญาในการพิจารณาเห็นความเกิดขึ้น และความแปรปรวนแห่งธรรมส่วนปัจจุบัน ก็พึงทราบว่า เป็นอันกล่าวแล้วนั่นแหละ อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ ย่อมเกิดแก่พระโยคีบุคคล ผู้บรรลุสัมมสนญาณ ตามที่กล่าวไว้ในลำดับว่า ก็การเห็นความเกิดขึ้นย่อมสำเร็จได้ เพราะกำหนดคำว่า อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ คือปัญญาในการตามเห็นความเกิดขึ้นและความดับไป แล้วกำหนดความเกิดขึ้นและความดับไป ที่ปรากฏในขณะพิจารณาเบญจขันธ์นั่นแหละ แล้วปรารภอุทยานุปัสสนา เพื่อทำการกำหนดสังขารธรรมทั้งหลาย ก็ญาณนั้นท่านเรียกว่า อุทยัพพยานุปัสสนา เพราะตามพิจารณาเห็นความเกิดและความดับ อรรถกถา อุทยัพพยานุปัสสนาญานุเทศจบ